เธอจำได้ไหมวันนีอะไรที่เราคุ้นเคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรื่องธรรมดาที่เพลิดนกว่ามไม่สำคัญยังจำได้ไหมที่ยิ้มได้กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ในทุกทุกวันยังจำได้ไหม เรื่องาเล็กๆแต่สุขใจและอบอ,อุ่นขนาดไหนที่เราไม่กันแลกกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีในทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำได้ไหมที่ ขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้หรือเปล่าเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำได้ไหม